เซริน่าไหมโปรตีน เป็นชื่อแบรนด์ผลิตภัณฑ์ด้านความงามและสุขภาพผิว จากกลุ่มหัตถศิลป์ชุมชนโนนตูม จังหวัดนครราชสีมา สบู่โปรตีนนั้นได้มาจากเส้นไหมที่มีจุดเด่นก็คือการเลี้ยงแบบปลอดสาร โดยได้รับการถ่ายทอดความรู้จากคลินิกเทคโนโลยีราชภัฏ ในสมัยก่อนนั้นอำเภอปักธงชัยมีการทอผ้าไหมเยอะ แต่ได้รับการพัฒนาด้านภูมิปัญญาการนำกาวจากไหม ที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าไม่มีประโยชน์ มาใช้ต่อยอดกลายเป็นสบู่โปรตีนไหม โลชั่น และครีมอาบน้ำ และได้กลายเป็นกิจการที่ส่งเสริมอาชีพให้คนในชุมชนในปัจจุบัน
กระบวนการของการฟอกย้อมไหมเนี่ยจะต้องมีการลอกกาวนะคะ แต่สมัยก่อนเราไม่รู้ว่าไอ้กาวไหมมันมีประโยชน์ก็เลยได้พากันทิ้งไปนะคะ แต่ต่อมาทางกลุ่มเราได้รับการพัฒนาตามโครงการต่างๆนะคะ ก็คือ เรียนรู้เกี่ยวกับการสกัดโปรตีนไหมเพื่อที่จะนำมาทำเป็นต่อยอดเป็นเครื่องสำอาง ก็ได้นำกาวไหม ซึ่งเป็นขบวนการหนึ่งที่เป็นของเสียนะคะ ได้นำมาพัฒนาเป็นสบู่โปรตีนไหมเป็นส่วนผสมของโลชั่นครีมอาบน้ำนะคะทำเป็นเซรั่มเป็นครีมบำรุงหน้า เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีอาจารย์ในหน่วยงานต่างๆ เข้ามาพัฒนาลงมาในพื้นที่เรา แล้วก็มาพัฒนาศูนย์ให้เราเพิ่มเติม ต่อจากนั้นมานะคะ เราก็ได้มีการส่งเสริมอาชีพคนในชุมชน โดยการทำใยไหมขัดตัวเพิ่มเติม
เส้นทางสายไหม คือแนวคิดที่ทางแบรนด์ยึดถือ โดยใช้การทอด้วยกี่กระตุกทอมือ เพื่อรักษาเสน่ห์และเอกลักษณ์ของภูมิปัญญาดั้งเดิมของการทำไหม ควบคู่กับการทำสปาใยไหมขัดตัว การถักใยไหมเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทางแบรนด์ใช้เป็นวิธีเสริมรายได้ให้กับชุมชน
การถักของเรามีทั้งถักโครเชต์ถักมือ แล้วก็ใช้ loom knitting เป็นการผสมผสานให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ เป็นการทำใยไหมขัดตัว อย่างเช่นนะคะ อันนี้คือใยไหมขัดผิวนะคะ ที่เป็นภูมิปัญญาที่เรา นำเส้นไหมมาต่อยอดพัฒนาเป็นใยขัดตัว เราสามารถที่จะนำเส้นใยมาขัดถูตัวได้นะคะ เพราะว่าโปรตีนไหมมีกรดอะมิโนทั้งหมด 18 ชนิด เพราะฉะนั้นช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะนำมาขัดผิวได้ โดยเฉพาะตลาดที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ทางกรมหม่อนไหมก็ได้มีการพัฒนาเพิ่มเติม โดยนำผลิตภัณฑ์ของเราไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น ประเทศอเมริกานะคะ ก็ได้รับการตอบรับมาอย่างดี